เมนูนี่ครับ แมงจับเต่าครับผม ส้มตำแมงจับเต่า นี่ครับ สดๆ แบบนี้เลยนะครับ เอา มาครับ แซ่บๆ กัน เหลือบักหลายครับผม เอาซ้ำนี่ก่อนครับ สวัสดีครับ บ่าว จักรตรี สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคน มาครับ มื้อนี้ได้เป็นเมนูส้มตำแมงจับเต่าครับผม แมงจับเต่าสดนะครับ ผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ คนที่บ่กินแบบนี้นะครับ มันกินได้นะครับ มาครับ แซ่บกันเลยครับผม ตำเผ็ดๆ นะครับ กินกับแมงจับเต่าครับผม เอาปีกออกก่อนนะครับ เอาสดๆ เลยครับมื้อนี้ สดๆ นะครับ แบบสดๆ เลยนะครับ มันดีครับ แซ่บ แซ่บพี่น้อง ถ้าคนบ่เอาไป บ่กินดิบก็ไปคั่วนะครับ คั่วก็แซ่บกันครับ ยามเปิดไฟนะครับ มันลงไฟครับผม เอา ใส่ห่อเลย ฮะ เป็นออก ของหากินยากพี่น้อง ที่นู่นกินได้ปะ ไข่เต็มท้องเนาะ มันดีน้อง นู่น มันดี คนที่บ่กินดิบก็ไปขั่วเด้อพี่น้อง ขั่วกับมันดีกันครับผม สองตัวเลย มันจะมีขามันนะยุ่นแหลมนะครับตัวนี้ ต้องระวังนะครับ คนที่บ่เคยกินก็บ่แนะนำนะครับตัวนี้ อันตรายครับผม บ่าว จักรตรีกินประจำนะครับ นี่ครับผม สองตัวเลย ไปครับ นี่เป็นปู ส้มตำขี้นูนไต ส้มตำขี้เต่าไต มีแมงจะเต่าแมงจะนูนครับมื้อนี้ <laughs> สองแมง ปูกำลัง ปูมันๆ ครับ ปูดอง ถอดปีกออกครับ หรือบ่เอาออกก็ได้ครับผม แล้วแต่คนมักนะครับ แซ่บพี่น้อง มันดีครับผม หากินยากครับผม โดนๆ ได้กินทีนึง ไปส่องไฟนะครับ แล้วมันเข้านะครับ ใต้ไฟนะครับ ตอนคืนมันมาเข้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวตีนำด้วยครับ มื้อนี้เป็นส้มตำแมงตับเต่าสดนะครับ มาฝากพี่ต่อน้องครับผม ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินนะครับ บ่ได้ดราม่าครับผม กินได้อีหลีครับผม ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวตีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ